ครับนี่ก็เริ่มตกแต่งครับ เริ่มใส่มอส เพื่อให้สวยงามครับ สวัสดีครับชาว YouTube และชุมชนคนรักงานต้นไม้และงานบอนไซทุกท่านครับสำหรับอันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูงานสร้างสวนถาดขนาดใหญ่ครับ ซึ่งจะเป็น ปรงญี่ปุ่นครับนำมาจัดเป็นสวนถาด องค์ประกอบก็มีภูเขามี ก็ใช้จากหินครับ มีบ้านหลังเล็กๆ มีวัว มีนก มีเต่า แล้วก็ใช้ ต้นไม้เล็กมาเสริมด้านข้างครับ สวนนี้จะเป็นมอสครับ มอสดิน ไปดูใกล้ได้เลยครับ สำหรับฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลัง ซึ่งกระถางเองก็ต้องขอขอบคุณสวนลุงเบิ้มแก่งคอยครับท่านได้มากระถางทรงแบนคือท่านปั้นเองครับใบใหญ่ พอจัดแล้วก็สวยงามครับ ก็โดยใช้ไอเดีย หลักๆเป็นของคุณเมียครับ เป็นคนออกไอเดียริเริ่ม แล้วก็ใช้ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดช่วยกันออกความคิดว่าแต่ละมุมจัดตรงไหนตรงไหน แล้วก็ออกมาก็เป็นในสภาพนี้ครับ คือหลายไอเดียออกมาก็รูปแบบก็สวยงามครับ เพราะบางทีถ้าเราใช้ความคิดคนเดียวบางครั้งก็คิดไม่ออกครับ ครับก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้อง ที่ดูแลถูกใจก็ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอจบนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ